สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2022 กันนะครับ วันนี้มีข่าวสำคัญก็คือ Fed Announcement FOMC ตอนตี 2 นี่คือสิ่งที่ต้องโน้ตเอาไว้นะครับ โอเคสำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้ปรากฏว่าราคานั้น break out ตอนแรกเนี่ยก่อน CPI number ออกของสหรัฐ ราคานั้น balancing อยู่ในกรอบแคบมากๆ เป็นเรื่องปกติ แต่หลังจากที่ตัวเลข CPI number ออก ราคา break out ออกจาก balancing area 8 วันนี้ได้นะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่ US session ปรากฏว่าราคา pullback ไม่ได้ expand range ขึ้นไปต่อ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลนะครับมาจากนักลงทุนรอตัวเลขเฟดวันนี้ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตาม market structure ตอนนี้ daily หรือว่า short term เปลี่ยนจาก balance phase ไปเป็น imbalance phase ก็คือตอนนี้เป็น one time framing up เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ราคายังโฮอยู่เหนือ area breakout initial support ยังมีโอกาสอยู่ที่ buyer จะกลับเข้ามา active และเอาราคานั้น break high ของเมื่อวานนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support จะเริ่มเป็น warning sign สำหรับ buyer แต่อาจจะไม่ใช่ fail breakout pattern นะครับตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือจุดเริ่มต้นก็คือ yesterday low ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการ breakout เมื่อวานนี้เนี่ยยังน่าจะโอเคอยู่ ยังไม่ถือว่าเป็น fail breakout pattern นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าราคา break low ของเมื่อวานนี้ลงไปได้ก็มีโอกาสสูงมาก ที่ยูโรจะกลายเป็น fail breakout pattern แล้วราคาน่าจะลงมาได้อย่างน้อยๆ last week low ก็คือแถวๆ support zone นี้นะครับ แต่ไงก็ตามทีสิ่งที่น่าจะเกิดมากสุดก่อน Fed announcement นั่นก็คือตลาดน่าจะยังคง balancing อยู่เหนือ area breakout นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรในขณะที่ปอนด์ดอลลาร์สถานการณ์เหมือนกันนะครับ แทบทุกอย่างกับยูโรนะครับ ก่อน CPI number ออกราคา balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หลังจากตัวเลขออกราคา breakout ออกจาก balancing 8 วันนี้นะครับ แต่พอเข้าสู่ US session pullback กลับลงมา ไม่สามารถ expand range ขึ้นไปได้ ซึ่งสถานการณ์ก็คล้ายกันนะครับ ตาม market structure ตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่ใน initial support ซึ่งเป็น area breakout buyer ยังมีโอกาสที่จะกลับเข้ามา active ได้อยู่ แต่ถ้าราคานั้นเบรกลงไปใต้ initial support จะเริ่มเป็น warning sign สำหรับ buyer แต่ยังไม่เป็น fail breakout pattern fail breakout pattern น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่ break low ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือ 22481 ซึ่งถ้าหากว่าเบรกลงมาได้เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่ราคานั้นจะลงมาเคลียร์ poor structure ด้านล่าง ซึ่ง poor structure ของ ปอนด์ดอลลาร์มีค่อนข้างเยอะนะครับ naked VPOC 1 2 3 4 level เหล่านี้น่าจะลงมาเคลียร์ได้ แต่ยังไงก็ตามก่อน Fed announcement ราคาน่าจะ balancing อยู่เหนือ area breakout นะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ทองคำเองก็สถานการณ์คล้ายๆกันนะครับ ก่อน CPI number balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หลังจาก CPI number ออก breakout ออกจาก balancing 7 วันนี้ แต่ก็ไม่ไปต่อนะครับพอเข้าสู่ US session ตลาด pullback กลับมาที่จุด breakout เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์เหมือนกันเลย ตาม market structure ตราบใดก็ตามที่ราคายัง hold อยู่เหนือ initial support ยังโอเคอยู่ เราอาจจะยังเห็น buyer กลับเข้ามา active ได้อยู่ และเอาตลาดขึ้นไปทำ new high นะครับ แต่ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support สำหรับทองคำจะ sensitive มากกว่ายูโรแล้วก็ปอนด์ดอลลาร์เนื่องจากว่าถ้าเบรกลงมาใต้ initial support มีโอกาสสูงมากกว่าที่จะกลายเป็น fail breakout pattern เนื่องจากว่า value ล่าสุดมันอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า fail breakout pattern เกิดขึ้น มีโอกาสสูงที่ราคานั้นจะกลับลงมาสู่บริเวณแถวนี้ HVN 1773 แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อน Fed announcement วันนี้มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่เหนือ initial support แล้วหลังจาก Fed announcement ประกาศออกมาปุ๊บ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ หลังจาก CPI number ออกดูเหมือนจะดีที่สุดนะครับ เป็นตลาดที่ดีที่สุด แต่หลังจากที่ตลาดสหรัฐเปิดปุ๊บ กลับกลายเป็นตัวที่แย่ที่สุด เพราะว่าหลัง CPI number ออกพุ่งขึ้นไปไกลมาก break out ออกจาก balancing 5 วันนี้ แต่พอตลาดสหรัฐเปิดปุ๊บกลับ pull back กลับลงมาเกินจากจุดเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นไปซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้น move แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่สำหรับ buyer แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตาม market structure คล้ายๆกันกับ 3 ตัวที่ผ่านมานั่นก็คือ ถ้ายัง hold อยู่เหนือ initial support ซึ่งเป็น area breakout ออกจาก balancing 5 วันนี้ ยังพอจะโอเคอยู่นะครับ สถานการณ์ยังมีเสรีภาพดีพอสมควร buyer สามารถกลับเข้ามา active ได้ แต่อย่างมากที่สุดก็น่าจะ balancing อยู่ที่ range นี้นะครับ ไม่น่าที่จะเบรกขึ้นไปเหนือ yesterday high ได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเบรกลงมาใต้ initial support ก็จะมีโอกาสสูงมากที่ราคาจะกลายเป็น fail breakout pattern แล้ว fail breakout pattern เนี่ย มันเป็น bearish pattern อย่างน้อยที่สุดน่าจะกลับลงมาที่ HVN 33639 นั่นคือ target แรก แต่ target หลัก target ที่ 2 ก็คือที่ขอบล่างของ balancing area เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นต้องดูว่าหลัง Fed announcement สถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ก่อน Fed announcement ออกมีโอกาสสูงที่ราคาน่าจะ balancing อยู่เหนือ area breakout นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ